สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามารอรับเพื่อนเพื่อนเรามาเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ผมกับพี่กนิษฐ์นะครับนะโตโต้สโนแย้มกับเสี่ยเก่งโคราชนะครับแล้วก็สาวแปมจากนครพนมด้วยนะครับดูข้างหลังนะครับสาวแปมจากนครพนมนะครับผู้สาวยโสธรมาทาหมู่อยู่ลงเคิงบินครับทาหมู่ลงเคิงบิน มาทาตั้งแต่สนามบินยังไม่เปิด มาทาแต่เสาตั้งแต่สนามบินยังไม่เปิดมาก็น้องแบงค์เนี่ยน้องแบงค์ก็อยู่โอ้ยน้องแบงค์รูปหล่อขนาดตอนนี้เพื่อนก็ลงเครื่องมาแต่เรายังไม่รู้ว่าจะเดินมาตอนไหนนะครับ <coughs> ทีมงาน creator ครับประมาณเป็นยูทูบเบอร์เป็นบล็อกเกอร์กันนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็พี่แปมก็กำลังเช็คนะครับว่ามาฮอดกันหรือยังนะครับมาฮอดหรือบ่นะครับเข้าห้องน้ำห้องในอยู่บ่ผู้โดยสารขาเข้านะครับเข้าได้แต่ขานะครับอย่างอื่นเข้าไม่ได้ <laughs> เอออย่างอื่นอย่าโผล่ออกมานะครับเออมาได้แต่ขาอ่าอ่าครับก็ทยอยทยอยกันออกมานะครับแต่ว่าเรายังไม่เจอเพื่อนตอนนี้ <coughs> เรายังไม่เจอมูเจอเพี้ยนถ้ามองไกลๆน่าจะเป็นวีด้าวีด้านะครับน่ะมาเจอท่านสสด้วยนะครับตอนนี้ท่านสสนายแพทย์ประสงค์บุญพงศ์มายังครับทีมงาน content creator เรา รออยู่ครับรอ ได้แต่รอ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 นะครับจะไม่มาไม่มีใครมาอืมมารอกันไปเรื่อยๆมาได้ยังครับหรือว่าอาจจะเป็นล็อตสุดท้ายนะครับสองนาทีผ่านไปครับที่เรารอเพื่อนตรงนี้ไม่มาอืมท่าอากาศยานนครพนมนะครับ <coughs> ผู้คนก็เดินทางมาจากโน่นเลยดอนเมืองนะครับกรุงเทพไฟนี้น่าจะเป็นแอร์เอเชียนะครับลำใหญ่มากนะครับแอร์เอเชียลำใหญ่มากครับ มาสู่อ้อมกอดดินแดนพญานาคนะครับนครพนม คนนี้หรือเปล่าครับที่ประสานงานอ่า อ่าแล้วเพื่อนเราก็ <coughs> กำลังเดินทางออกมานะครับ <coughs> จะเป็นท่านไหนจะเป็นใครกันแน่ เราก็รออยู่ครับตอนนี้ <coughs> เราก็จะจำเพื่อนเราได้บางคน อ่ามาครับ มาแล้วลูกจ๋า อ่า เจอไหมครับ มาแล้วครับผมเห็นแวบๆแล้วครับหนึ่งคนครับ เห็นแวบๆมาแล้ว <coughs> แต่ว่า จะใช่หรือเปล่า อืม โอ้ผู้คนเยอะนะครับวันนี้เดินทางมา อืม สี่นาทีผ่านไป นะครับไวเหมือนโกหกนะครับ เออมาเลย เพื่อนเรา อ่านึกว่าเรียกโตโต้นะครับ <coughs> เพื่อนเราเราก็รออยู่ตอนนี้ จอกมาหรือยังแต่ว่าผู้ประสานงานเราเห็นแล้วนะครับประสานงานเรา เราเจอแล้วมีคนมาบังเรา โอ้โห โทรศัพท์ที่มาก <laughs> เนี่ย <coughs> พอพี่เก่งบอกว่ารอโหลดกระเป๋าอยู่นะครับเพื่อนเรา อ่ะเดินตามพี่เก่งไปก็แล้วกัน อ่ะพี่เก่งไปไหนไปเข้าห้องน้ำเหรอพี่เก่ง